ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์หก ศูนย์หก รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก หกเจ็ด หกเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หกหกเจ็ด หกหกเจ็ด รางวัลเลขหกตัว เลขที่ออก ได้แก่ เจ็ดแปดศูนย์ หกหกเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ หกหกเจ็ด ผลการออกรางวัลหวยนามสัตว์สี่ครั้ง มีดังนี้ ครั้งที่หนึ่งหมายเลขสองศูนย์ ครั้งที่สองหมายเลขสามห้า ครั้งที่สามหมายเลขสามสาม ครั้งที่สี่หมายเลขศูนย์สอง ผลการออกรางวัลสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า ห้าครั้ง มีดังนี้ ครั้งที่หนึ่งหมายเลขสองหนึ่ง ครั้งที่สองหมายเลขสามเจ็ด ครั้งที่สามหมายเลขศูนย์สอง ครั้งที่สี่หมายเลขหนึ่งแปด ครั้งที่ห้าหมายเลขหนึ่งหนึ่ง นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวพัฒนา หวยนามสัตว์ สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า งวดวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ